สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคลาภจุกๆ กลางเดือนนี้เตรียมรับจากทางไหน คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงโชคดวงลาภของพวกท่านค่ะ ว่าในกลางเดือนนี้พวกท่านจะต้องรับมาจากโชคทางไหนกันนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ โชคลาภของท่านจะมาจากคนรักและคู่ครอง ใครโสดอยู่ให้ลองคิดถึงคนรักเก่าดูค่ะ ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ โชคจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง หรือแม้กระทั่งแบงค์ขวัญถุง เลขแบงค์เก่าที่เก็บมานาน เลขแบงค์ที่ทำบุญและเลขที่บัญชีก็ได้ด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมีนค่ะ โชคจะมาจากลางสังหรณ์ เลขที่ตัวเองชอบและเลขประจำตัวของเราเองนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมษค่ะ มีโชคจากที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ จะมีโชคมาจากการเดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ ดวงดีอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำให้กับพระสงฆ์ค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ จะมีโชคลาภมาจากบ้านเลขที่ ทะเบียนรถและเลขบัตรประชาชนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ มีโชคจากเพื่อนฝูง ตามเพื่อนคนสนิทแล้วจะดีที่สุดนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกัน มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ขอพรแล้วจะส่งผลดีค่ะ อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์มีโชคจากที่ทำงาน เลขที่โต๊ะทำงาน คนที่ทำงานจะให้โชค มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเพศหญิงค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้ฝันแม่น โชคจะมาจากความฝันและลางสังหรณ์นะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากทางไกลและจากผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงโชคลาภกลางเดือนนี้ พวกท่านเตรียมรับได้จากทางไหนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ